มาเขียนกันนะ เดี๋ยว
โหลดดังที่ไม่ค่อยได้ยิน นี่จะมาทำการบ้านค่ะ
วันนี้
มันผิดมันมาถือกเขียนไหม ตัววีตัววี เขียนขีดขึ้นเลย ขีดขึ้นขึ้นเสียว เขียน เออ เขียนสิเบิ่งมือจะบอก มือเขียน มันเขียนขึ้นมา เขียน ดับเบิลยู วิกผมปลอม
อันนี้เฮ็ดจั่งใด
เฮ้ยเดี๋ยวแม่อุ้ยพาเฮ็ดเขียนตัวตามรอยปะก่อน ดับเบิลยู เขียนให้มันตรงเส้น มันก็จะงาม มันออกเส้นมันบ่สวย เขียนแล้วก็เอาไปส่งคุณครู เอาเขียนใหม่ ขีดลง อ้าวเอานี่เขียน
อืมเขียนจั่งใด
ขีดลง วิกผมปลอม งามงามเชอเนี่ยขีดขึ้นอีกให้มันสุดรอยปะ อืม มันค่อยงาม เอาไปส่งแม่ขอบ ถ่ายไปแม่ขอเบิ่ง แล้วก็เขียนลงขีดลงขีดขึ้นขีดลง ขีดขึ้นเขียน เฮ็ด เขียนใหม่มันบ่ถูกต้อง ตามรอยปะ เอา ถอนหายใจจั่งใด ใช้นี่เขียนดีๆขีดลง ขีดค่อยๆขีดให้มันตรงคือแม่อุ้ยบอก ค่อยสวย